นี่ครับอาจารย์ผมมาแล้วครับ
อาเธอร์ทำไมให้ อารันแต่งตัวอะไรเนี่ย เออ
สวัสดีพี่แจ็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับน้อง
ทำไมเราให้อาจารย์ให้อารันแต่งเงี้ย
อ้าว ผมไปฝึกดำน้ำพี่
ทำไมฝึกทำไมดำน้ำ อืม ต้องแต่งตัวอย่างนี้ด้วยเหรอ โกนหัว
ตำแหน่งเลขาคุณนี่เขาเป็นตำแหน่ง ผิดตำแหน่งครับคุณต้องเป็น HR ปะ หรือว่าทำงานอยู่เวิร์กพอยต์ป่ะครับอันนี้อยู่รายการปริศนาฟ้าแลบปะ
ก็ดูแลแต่หลายอย่างครับบอสดูนู่นดูนี่แทนบอสถ้าบอสเรียกใช้งานใช่
หรอ เห็นมีคำถามเยอะเดี๋ยวไปฝึกงานกับ พี่ตาเวิร์กพอยต์ไหม คำถามเยอะแยะนะเราเนี่ย นะเป็นเลขาหรือว่าเป็นอะไร
ผมแค่อยากรู้เฉยๆครับบอสเพราะน้องผมเนี่ยครับ
HR เหรอหรือว่าไง
แต่ถ้าบอสไม่ให้ผมถามก็ได้ครับอันนี้ผมก็จะทำตามคำสั่ง
นะเธอเล่าไปเลยน้องมีอะไร มีอะไร มีอะไร
ชาวติ้งชาวติ้ง
เป็นเรื่องอย่าเล่าให้พี่ฟัง
ว่าไป
วันนี้ผมอยู่กับเขาบ้า ผมอยู่หน้าคุก
อือฮึ
แล้วเขาเรียกผมไปคุยที่เลเวล เขาเรียกผมมาถามว่า เธอน้อง พี่ขอโทษ
2 เดือนแล้วครับ
คือเรื่องนั้นนะพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกไป
<laughs> โอ้ต่อเดือนพี่นัทนันนะครับคุณ2เดือนพี่สันตินะ
เขาก็พูดอะไรประมาณเนี้ยก็คุยกันเสร็จสรรพผมบอกว่าพี่การเชื่อใจมาให้ได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้า อยากให้กลับมาเชื่อใจครั้งก็ต้องซื้ออะไรเงี้ย เขาไปที่ตู้ใช่ครับพี่ ทีเนี้ยเขาก็กิฟต์คริปโตไนท์ให้ผม
อ่าฮะ
ทีเนี้ย
ฮะ ให้ทำไมก่อน
เขาให้คลิป
ไม่
ให้ทำไม
เขาอ่ะ
พูดก่อนเลยพูดก่อนเลยครับเธอ
เขาก็ให้คลิปตัวไหนผมทีเนี้ย ผมอะรู้แล้วแหละว่าเขาจะทำอะไรผมก็เลยยิ้มใส่เขา แบบยิ้ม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 ไปคุยกับเขาไปอะพี่
<laughs> อ่าฮะ
เขาบอกว่า ผมแกล้งถามว่าแล้วพี่แจ็คเนี่ยอมจริงไหมบอกว่านั่นแหละน้องพี่เห็นหมดแล้วน้อง นี่นะอันนี้เขาคิดว่าอันนี้คือเขาคิดว่าผมอยู่ข้างเขานะ
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมก็ถามว่าใช่เหรอพี่แจ็คเขาอมจริงเหรอ
อืม อืม
บอกนั่นนั่นแหละน้อง
อืม
ก็พี่เห็นนะน้องก็พี่เห็นนะ
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็พิมพ์มาว่า หลังจากเสร็จสับจากตรงนั้นแล้วเขาก็พิมพ์มาว่า แกว่าอมไหมล่ะแต่ผมไม่ได้ตอบนะ
อืม
เขาพิมพ์มาว่าแกว่าอมไหมล่ะเอาตรงๆ คิดดีๆเธอดูเขียวๆในตัวแกด้วยนี่คือเขาซื้อผมด้วยคลิปตัวไหนพี่แจ็ค
แต่ส่งรูปมาให้ดูหน่อย
ผมส่งไปให้แล้วพี่ดู
ข้อความ ข้อความ
แต่ผมไม่ได้ตอบเขานะส่งไปให้แล้วพี่ส่งให้แล้ว แต่พี่ดูนี่อ่ะพี่อ่านเลย
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอครับ ฮะน้องคิว
ไม่ครับบอสคือไอเรื่องที่ผมบอกอาเธอร์ก็คือไอที่ให้อ่ะเพราะว่าน้องอาจจะได้ปากฉลามนะครับผมก็เลยเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อแก๊งของเราครับผมก็เลยเก็บให้ครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้
แล้วข้อความคืออะไรครับอธิบายข้อความหน่อย
บอส ไม่หมายถึงว่าอมไหมในที่นี้หมายถึงว่าเออเดี๋ยวให้อาเธอร์เอาไปเลยอมไปเลยนะอันนี้ของพี่ที่จะพิมพ์ครับบอส
ไม่เกี่ยวนะไอคลิปตัวนั้นอันนี้ผมตีให้พี่ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะแล้วพี่เก็บไว้อันหนึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ เออเอายังไงครับอธิบายหน่อย
ใช่ตีให้ผมแต่ผมก็ให้น้องไงครับบอสเพื่อแก๊งเรา
แล้วอมเรื่องอะไรพี่
เออแล้วอมเกี่ยวกับอะไรครับอมนี่คือ
ก็ หมายถึงว่านั่นแหละครับที่ผมบอกก็คือจะให้อาเธอร์
นั่นแหละอะไรครับนั่นแหละอะไรนั่นแหละอะไร ไม่คืออะไรครับอมนี่คืออะไร
ก็คือจะให้อาเธอร์แบบอมไว้เลยนะครับของผมใช่ครับใช่
ให้อาเธอร์อม อมทำไมครับคิดว่าตัวไหนเอาไว้อมเหรอ
ก็อมไว้ในตัวครับบอส
มันเป็นอาหารเหรอครับมันเป็นอาหารเหรอหรือว่ายังไง
ผมอาจจะใช้คำผิดครับบอส
ไม่คือจะซื้อคนด้วยคริปโตไนท์ว่างั้นคือคิดว่าจะเอาเงินฟาดหัวคนถูกไหมใช่ไหมครับ
แล้วผมแกล้งถามด้วยนะว่าพี่ว่าพี่แจ็คอมไหมสรุปนั่นแหละน้องพี่เห็น
ไม่ใช่ครับบอส
ปุ๊กแล้วเขาพูดว่าพวกจงเจษก็เห็นเจษก็พูดนะเมื่อวาน เจษก็เห็นอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือจะไม่จบกับผมใช่ไหมอันนี้คือจะไม่จบใช่ไหม
เขาพูด
อันนี้นานแล้วครับบอสก่อน
คือ ไม่น่านานนะครับเมื่อคืนเหมือนมีคนยืนด่าผมอยู่ที่สะพานปลานะแต่ผมไม่ได้ตอบนะ ผมอยู่นะในรถอะผมอยู่นะไม่ใช่ผมไม่อยู่นะแต่ผมแค่ไม่ได้ตอบนะผมได้ยินหมดนะว่าพูดอะไรกันอะ ผมได้ยินนะ ยืนด่ากับลูกมันเลยเนาะมันปากเลยเนาะ ใช่ไหมครับ
ครับอันนั้นก็จริงๆก็ คุยกับลูกเฉยๆครับบอส แต่ว่าพอมาวันนี้นี่ผมก็คิดได้นะครับ
คุยกับลูกเหรอครับคุยกับลูกได้คุยกับลูกชี้หน้าด่าผมต่อหน้าผมนั่งในรถเนี่ยนะ
นี่ผมไม่ได้เป็นคนด่านะครับบอส
อ้าวก็ส่งเสริมลูกตัวเองนี่ครับหรือว่าทำไมสอนลูกไม่ดีเหรอครับหรือว่าลูกมันเนรคุณหรือว่ายังไง หรือว่าเลี้ยงลูกไม่ได้
ก็ เลี้ยงได้ครับบอสแต่ว่านั่นแหละครับมันอาจจะมีกันบ้างผมนึกว่าบอสไม่อยู่ครับตอนนั้นแต่หมายถึงว่า
อ่ะคิดว่าผมไม่ได้ยินใช่ไหมคิดว่าผมไม่ได้ยินเหรอ
คุยกันเฉยๆครับบอส
ก็เลยนินทากันระยะนั้นเลยถูกไหมใช่ไหมครับ
ครับบอสอันนี้ก็ขออภัยด้วยครับ
ขออภัยเหรอ ง่ายจังอะ โอกาสมีเวลาให้คิดตั้งเยอะแยะตรงนั้นทำไมถึงทำก่อนแล้วค่อยมาขอโทษอะครับ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ทำไม่ทำไม่ดีกว่าเหรอ
ขอบคุณ2 เดือนพี่สันตินะ
น้องคิวโดนหนัก
จริงๆก็
ครับขอบคุณ2เดือน
เลย
ตรงนั้นก็
พี่ตาตัวนะ
ดิน้อง
คุยกับลูกครับบอสว่าเออยังไงดีอย่างเงี้ย
ขอบคุณ2เดือนพี่ติดตาม
55,555
ครับเรื่องบอสที่
ผมไม่อยากคิดสภาพตอนแบบผมไม่อยู่เลยนะตรงนั้นอะเนาะก็คงจะไปหาว่าผมโอ้ยเฮียได้ตัวอมเลยเอาแม่งเอาของแม่งมาดิเอาของเดี๋ยวแม่งมาดิเฮียนี่แม่งตัวอมของแท้เลยเฮียแม่งเอาไปเนี่ยผมเห็นนะใช่ไหม แม่งเมื่อไหร่จะคืนของกูวะของแก๊งอ่ะ
ครับ ถูกต้องครับพี่ชายดูเขาพูด
เออแล้วผมไม่ได้ทำไงแล้วคือมายืนด่าผมฟรีเหรอหรือว่าไง
ไม่หรอกครับบอสอันนี้ อาจจะแค่ตรงนั้นครับบอสเพราะว่าเจสก็อยู่ก็เลยแบบคุยกันได้เฉยครับบอส
นะน้องคิว อะไรนะฮะ
ขอ คุยกันได้เฉยครับบอสไม่ได้แบบว่าจะ
คุยกันเฉยๆแต่ด่าผมเนี่ยนะ นี่คือ
เหมือน ผมไม่ได้จะบอกพี่อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งมีคนส่งหลักฐานมา
เออ
เหมือนเขาไม่จบพี่เหมือนเขาไปจ้างวาดรูปแบบว่าพี่อมของด้วย
เหรอ
นี่พี่ดู
ผมไม่ได้จ้างครับบอส มีคนให้ผมดูเหมือนกันผมไม่ได้ทำบอส
โอ้โห โอ้โห
บอส
ลงทุนนะครับรอบเนี้ยเนาะ เล่นใหญ่รัชดาลัยเนาะอันนี้
ผมไม่ได้วาดครับบอสอันนี้ผมไม่ได้จ้างนะครับมีคนวาดมาครับบอส
ลงขั้นถึงขั้นลงทุนเอาว่าอะไรกันขนาดนี้เลยเหรอหรือว่ายังไง อันนี้มันเกินไปหน่อยไหมครับผมว่า
ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอสบอกถ้า อันนี้ผมก็ขออภัยทุกๆอย่างครับที่ทำมาตั้งแต่
อ๋อคือจะด่าก่อนแล้วค่อยมาลาออกถูกไหมใช่ไหม
หลังลาออกก็ไม่แน่ครับหมายถึง
ด่า อะไรนะ
หลังลาออกก็ผมไม่ทำอยู่แล้วครับบอสถ้า อันนี้แต่ว่าบอสให้โอกาสนะครับตอนนี้ผมก็เลย
อืม
ขอโทษด้วยกับสิ่งที่เคยพูดไปหลังจากนี้จะไม่มีแล้วครับบอส
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ คำขอโทษอย่างเดียวไม่พอเลยครับ
การเชื่อใจอ่ะ มันให้ได้แค่ครั้งเดียวพี่ แต่ถ้าอยากได้มันกลับคืนมา
ใช่ เหมือนที่พี่ไว้ใจเราแล้วแหละ
ต้องซื้อมันกลับมาอีกรอบ
เอ้าอะไรคือนี่จะไปโกรธน้องมันเหรอทำไมครับ
ไม่ครับไม่ ก็พูดเหมือนกันครับว่าเรื่องการไว้ใจก็ได้ครั้งเดียว
ไม่ ไม่ความสัมพันธ์กับงานมันก็ต้องแยกกันหรือเปล่าครับเรื่องไหนเรื่องของแก๊งเรื่องไหนเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวมันก็ต้องแยกกันหรือเปล่า เราอยู่กันเป็นองค์กรนะ
ครับบอส
อืม
ก็นั่นแหละครับความไว้ใจก็ได้ครั้งเดียวอย่างที่บอสอย่างที่อาเธอร์พูดครับ
แต่ถ้าอยากได้คืนอ่ะ ต้องซื้อมันอีกรอบนึง
<laughs> เอางี้ครับเอางี้เดี๋ยว ไป ไปรถเดียวกับอลันดีกว่า นะเรา เอาเรื่องไปเก็บรถไปเดี๋ยวไปเจอกันกะลาดข้างๆผับไปเอารถไปเก็บไป
ได้พี่
ไปครับน้องคิวมานี่น้องคิวไปเก็บรถด้วยครับไปเก็บรถด้วยไป
ต้องขนาดไหนวะพี่ที่ต้องทำมานั่งต้องไปจ้างคนวาดรูปเพื่อว่าพี่ผมน้ำของเนี่ยทำทำไมอ่ะ
ไปไหนครับพี่
อะไร
ได้ครับ
ข้างหลัง เฮ้ยมันมึนอะไรวะกูก็พูดอยู่ว่ากะลาดข้างผับมึงไม่ได้ยินหรือไงหูเป็นอะไร
อ๋อ
ฮะ
กาลาเทาโอเค
เห็นไหมล่ะ
พี่แจ็คเขาว่าผมพี่
ขึ้นมา
ว่าอะไร
เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เขาเบมผมพี่แจ็คเขาเบมผมพี่ เขาเบมผมพี่
ไป
เขาบอกว่านั่นแหละเขาแซะผมมาบอกก็นั่นแหละความไว้ใจแค่นี้ก็รอบเดียวนะอาเธอร์
เออนี่แซะไปทั่วเลยนะเนี่ยอันนี้ไป
ไปไหนพี่
เขาแซะผมพี่
ร้านตัดผมไปร้านเสื้อผ้าก่อนไป
เฮ้ย
ไม่ได้แซะครับบอส
จิตใจมึงยังไม่สงบมั้ยเนี่ยไอ้อลัน มึงสงบยังเนี่ย
สงบแล้วพี่
สงบอะไรมึงยังโลเลอยู่เลยพี่กูยังว่ามึงอยู่เลยเนี่ยมึงโลเลแล้วใจมึงอ่ะมึงยังไม่สงบเดี๋ยวมึงได้ไปนอนนั่งอีกรอบแล้วป่ะ เข้าใจไหมเนี่ย
ผมยังไม่ถึงขั้นนะพี่
เวลากูพูดอะให้พูดคำว่าโอฟ โอฟ เออ
ไปมึงไป มันต้องมีบทลงโทษกันบ้างนะครับคนเรานินทากันขนาดนั้นไป
ไปถึงผมนะครับ
ใช่ครับหมายถึงใครล่ะ
ทำอะไรนะครับ บอสคิดดีๆนะครับ ผมอยู่ข้างเคียง
ไปครับ
ผมอยู่ข้างกายบอสตลอดบอสทำได้ให้ผมแต่งอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะครับบอสผมอยู่มานานนะครับบอส
อารัน อารันเรียกไปแต่งตัวแบบมึงดิ
ครับ
บอสบอส
ได้ครับ
อารัน
บอสไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้จริงครับผม
อารัน อารันอารัน
พี่ลีน
ไม่รู้นะคือถ้าจะขัดขืนก็แล้วแต่นะ โอกาสคนมันให้ครั้งเดียว
เรามา
บอสไม่ได้จริงครับบอสอันนี้บอสผมอยู่ข้างบอสมาตลอดนะ
อยู่สาวกเดียวกันไหมครับ
อารัน
บอส
โอกาสคนมันให้ได้ครั้งเดียวแต่ถ้าอยากได้มันกลับมาต้องซื้อกลับคืน
อารัน
พี่ลีนครับ
มา
เรามาอยู่สาวกเดียวกันไหมครับพี่
อารันลากตัวไป อุ้มไป
เด้อ บอสให้คิดคิดอีกทีครับอันนี้มันเกิดหนักไปครับบอส
โอกาส โอกาสคน
มันไม่
ผม
โอกาส
หนักครับ
ทำไม่ได้
คน
มันไม่หนักหรอกครับ
บอส
เดี๋ยวจะไปนั่งอยู่ในบ่อสัก4
บอส
ชั่วโมงไหม
โอกาสคนมีแค่ครั้งเดียวนะถ้าอยากได้มันคืนต้องซื้อกลับคืนมา
ใช่ไปครับไปช่วยผม
อารันอุ้มไป
เอาแค่กางเกงได้ไหมครับบอส
แบกไปอารันแบกไป
อารันเอาตัวไป
แค่กางเกงได้ไหมครับบอส
อารัน
โอกาสคนมันมีแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าอยากได้มันคืน
อารันเอาตัวไป
บอสบอส
ต้องซื้อกลับคืนมา
บอสแค่กางเกงได้ไหม
อารัน อารันเอาตัวไป
อารันแบกไป
ผมจะไม่ทำแล้วบอสจริงๆ
แบก
อารันเอาตัวไปอารัน
สาบานเลย
อารันแบกไป
เอาตัวไป
บอสผมจะไม่ทำแล้วผมไปเอาครับ
อารัน
แบกอยู่ครับ
แบกไป
รอเขารับ
โอกาสคนมันมีแค่ครั้งเดียวแต่อยากได้กลับคืนมาต้องซื้อ โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ
ดีครับ
โอเคครับบอสแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผม แค่นี้ใช่ไหมครับบอส
ไหนครับ อือฮึ
ครับ โอเคยังครับพอใจสมใจยังครับ บอส ที่อยากจะให้ผม พอจะแบบ สื่อถึงความภักดีผมได้ยังครับ
อืม สวัสดีครับ
พอแล้วพอแล้ว
ว่าไงดี
โอกาสคนเรามีแค่ครั้งเดียว ถ้าอยากได้มันกลับคืนมาต้องซื้อ
แล้วก็ต่อไป คือรถ
อลัน
ครับพี่
ผมจะบอกว่าวันนี้ผมตี คลิปตัวไหนไป
อืม เราไม่คุยกันแบบนั้นนะวันนี้
แปดที ไม่บอสจะบอกเฉยครับไป8ทีครับบอส
อืม
แตกเยอะเลยครับ
อื ม
ตังค์ก็หมดนะ ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เอานะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอกาสอะโอกาสคนเรา
<laughs> เก็บรถดิอารัน
ได้ครับพี่
โอ้โหโห
โอ้ตายด้วยครับ
ขอโทษนะ
ขอโทษทีครับผม วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ลงมา
ผมไม่เห็นนะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับพี่
ขอประทานโทษด้วย
มานี่ ไป โอกาสคนเรามันมีแค่ครั้งเดียว ไม่เปิดประตูไว้พี่ เออคุณผู้หญิงครับมานี่นะคุณผู้หญิง
ว่าไงครับว่าไง
คนนี้หล่อไหมคนที่นั่งข้างหลังเนี่ย
ถูก
คนไหนครับ
ตรงสเปคไหมครับตรงสเปคไหม
ตรงสเปคไหมเนี่ยคนเนี่ยข้างหลังนะครับ
ฝรั่งพัทยา
นั่งข้างหลังเนี่ย
ก็ได้อยู่ครับแต่มีผัวแล้ว
ครับ ฟิล
โอ้ฮะ
ไปเลยไปเลย
เปิดไฟซี่เขินอะไรเนี่ย เปิดไฟซี่ รับลมหน่อย
มันเย็นอยู่เหมือนกันนะพี่
เมื่อกี้กูลืมเลยเฮียกูนึกอะไรออกวะ แป๊บนึง
อากาศดีนะเนี่ยวันนี้
เออ
พระอาทิตย์สองดวง
พี่ดีมเย็นเย็นไหมพี่
เอางี้เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อน
ครับว่าไงครับ ตกลงได้เลย
จะปลอมเสียงทำไม ฮะตอนทำไม่เห็น
คุยกันน่ะ
เออตอนทำไม่เห็นต้องปลอมเสียงเลย
ถูกต้องเวลาคุยกันน่ะทำไมต้องใช้เสียงอื่นคุยกันทำไมไม่ใช้เสียงดีๆคุยกันน่ะ
เออ เป็นอะไรครับเป็นอะไรมันอายเหรอมันอับอายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขินรับ
เอางี้เรามาคุยกันเราดีกว่าเรามาคุยกันดีกว่า
ลงมาครับลงมา
เดี๋ยวผมจะพา ไปมอบตัวที่สอนอแล้วก็ไป ยอมรับซะ
เรื่องอะไรครับบอส
เรื่องที่ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็เรื่องที่ใส่ร้ายผม แล้วก็ไปชักชวนให้คนอื่นคอยตามตัวเองไปด้วยเนี่ย
บอสมันหนักเลยนะ
อ้าวจะให้ผมแจ้งเองหรือจะมอบตัว
โอกาสคนเราอ่ะมันมีแค่ครั้งเดียว
ตำรวจรวยนะครับบอส
อ้าว
อย่างที่ผมบอกครับว่า
ใครเป็นคนกระทำล่ะใครเป็นคนกระทำ
คริปโตผมก็แตกเยอะครับวันนี้
ก็ตัวคุณทำเองไม่ใช่หรอ ถูกไหม ทุกคำพูดเนี่ย
ถูกครับ
ก็เป็นคนพูดเองนะ ใช่ไหม
ครับ
อืมจะให้ผมแจ้งความหรือจะไปมอบตัวเอง
แต่ไปมอบตัวเองก็ได้ครับบอส
อืมไปขึ้นมา
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้ว
รอสักหน่อยไหมครับหมายถึงว่าเดี๋ยวเอา
จะมาราธอนอีกแล้วเหรอหรือว่ายังไงครับ คือจะมาราธอน ว่างั้น
เห็นมาราธอนดีกว่าแล้วครับ คิวริส
มอบตัวก่อนก็ได้ครับบอส
มาราธอนกี่โมง
ทุ่มหนึ่งครับ
ได้ผมให้คุณได้อยู่แล้วคุณขอผมให้ได้ให้ได้อยู่แล้วผมชอบให้โอกาสคนไง
ขอบคุณครับบอส มันจะจมเอาครับบอส
โอกาสคนเราไม่ได้ครั้งเดียวนะ อยากได้คืนต้องซื้อ
<laughs>